สวัสดีค่ะ ดิฉันธัญทิพย์นครราชนะคะ ชื่อเล่นชื่อทิพย์นะคะ มาจากบริษัท Well Growth Consulting จำกัดค่ะ ในส่วนของตัวพี่ทิพย์นี่นะคะทำอสังหามามาก่อนหน้านี้ ในส่วนของรูปแบบการลงทุนที่อื่นมาก่อนนะคะ ในส่วนของชิซาเนี่ยเรามาร่วมงานอยู่ประมาณก็ เจ็ดถึงแปด เดือนแล้วค่ะ ในส่วนของการขายแบบ ไอ พี ของชิซานะคะ เป็นการขายอสังหาที่มีผลตอบแทนที่ชัดเจน แล้วก็มีความสม่ำเสมอให้กับลูกค้า ลูกค้าเลยชอบมากกว่าที่จะลงทุนอสังหาทั่วไปค่ะ เพราะว่าอสังหาทั่วไปเนี่ยเราต้องแบบซื้อมา manage เอง ดูแลเองทุกอย่าง แต่ในส่วนของโครงการ ไอ พี ของเราเนี่ยเสร็จสรรพผลตอบแทนชัดเจนแน่นอนค่ะ ผลตอบแทนของชิซาที่ให้กับ เอเจนต์ทุกท่านเนี่ยพี่พอใจมากนะคะ ซึ่งทำให้พี่มีรายได้แบบโอเค ก็คือมีหกหลักเจ็ดหลักต่อเดือนได้อะค่ะ ก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาร่วมงานกับชิซานะคะ ที่นี่เรามีค่าคอมมิชชั่นที่ชัดเจนแน่นอนนะคะ แล้วก็ได้ผลประโยชน์ตอบแทนที่ เหมาะสมกับที่สิ่งที่เราแนะนำลูกค้าเราไปอะค่ะ ก็ ในนามของบริษัท Well Growth Consulting นะคะ แล้วก็ตัวพี่ทิพย์เองขอขอบคุณทางชิซาเอเจนต์เฮาส์มากนะคะ ที่ช่วยการสนับสนุนทีมงานของพี่ให้ทำงานแบบมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ และน้องๆทุกคนก็น่ารักค่ะที่ชิซากรุ๊ปค่ะ